สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้าค่ะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะคะ ทั้งหมด สี่ คันค่ะ ว่ามีปีไหนบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่อุปกรณ์กี่ชิ้นนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ก็มาดูคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี หกสี่ ค่ะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีสันเดิมสภาพเดิมนะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ ค่ะในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมด้านล่างนะคะ ด้านล่างไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ ด้านหลังเบาะนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ ชั่วโมงไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยสั่งใหม่จากศูนย์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวผาน ผานเป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่า ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ด้านหลังแห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ที โอ ใช้งานได้ปกติระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ คันนี้ค่ะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสี่ นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ สี่สิบ เอส พี ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ kubota แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น ส่วนคันนี้นะคะจะมีเก็บสีนะคะ ตรงด้านหน้ากับตัวคานแล้วก็บังโคลนซ้ายขวานะคะ ด้านหลังเบาะที่เก็บสีค่ะ ปรับสภาพสวยๆ ส่วนสีเดิมนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ ด้านล่างไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ค่ะในส่วนของตัวยางรถนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ยางหน้าได้ยางใหม่นะคะ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่ขาด ด้านหลังเบาะสวยๆ หลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวผานค่ะ ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสองนะคะ เป็นผานตาช้าง ใบผานก็ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนานนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก่อสองชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง มีเก็บสีเก็บสวยนะคะ ก็ตรงด้านหน้าตัวคานแล้วก็บังโคลนซ้ายขวาแล้วก็หลังเบาะค่ะ นอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนราคาของคันนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ ค่ะ มาดูที่คันต่อไป คันนี้นะคะก็ kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ ค่ะในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้ค่ะ ก็จะมีสองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ คันนี้นะคะมีเก็บสีนะคะ ตรงด้านหน้าแล้วก็ตัวคานนะคะ เก็บสีสองจุดนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ตัวคานนอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมค่ะ ค่ะในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ คันนี้เข้าบ้านสวยๆเลย เครื่องเดิมเกียร์แจ๋ว ด้านล่างก็แห้งๆ ค่ะในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ ทางร้านไปหุ้มให้ใหม่ ด้านหลังเบาะ หลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูผาน ผานเป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่า ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ผานใหม่ผานห้า ใบยี่สิบสอง ผานสยามสโตล่า ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ด้านหลังสวยๆ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้น ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็มีเก็บสีด้านหน้ากับตัวคานนอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมค่ะ ค่ะ มาดูที่คันสุดท้ายกันบ้างนะคะ kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ ก็จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม เช่นเดียวกันค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางก็เป็นยางใหม่ค่ะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ ส่วนยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ด้านล่างแห้งๆ ไม่มีรั่วซึม ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมไม่ขาดค่ะ ด้านหลังเบาะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ สีสันเดิมสภาพเดิม เดี๋ยวพาไปดูตัวผาน ผานก็เป็นผานที่ติดบังกับตัวรถนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสอง ผานตาช้างนะคะ โครงผานสวยๆค่ะ ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ คันนี้สีสันเดิมสภาพเดิม จดทะเบียนก็ปี หกสาม นะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทั้งสี่คันนะคะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานทุกคันเลยค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันนี้ก็ปี หกสาม เช่นเดียวกันนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ จดทะเบียนก็ปี หกสาม ค่ะ ส่วนราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เช่นเดียวกันค่ะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถาม สี่ คันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อค่ะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้า ยันมา อิสกิ หรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวน โรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสีเลนนะคะ เส้นกันทลุมกันทะลัก ร้านเราจะมีสองฝั่งค่ะ ฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิม กับฝั่งที่รีวิวนะคะ เป็นร้านใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ